ผมจะมาสอนวิธีแก้อาการ เล่นเกมแล้วเด้ง เอ่อ เล่นเกมแล้วเด้งหลุดบ่อยๆนะครับ อันดับแรกคลิกขวาที่ ที พี ซี จะเป็นที่หน้า Desktop หรือว่าในโฟลเดอร์ก็ได้นะครับ แล้วเลือกที่ Property เลื่อนลงมานะครับ จะเจอคำว่า Advanced System Setting ติ๊กไปที่กดไปที่ Setting ได้เลยนะครับ แล้วเลือก Data Acquisition ติ๊กที่ Turn on ดี อี พี for all program นะครับ กด Add แล้วเลือกมาที่โฟลเดอร์เกมของเราได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเลือก เกม Launcher ครับ กด Apply กดโอเคครับ แล้ว Restart คอมหนึ่งรอบนะครับ